So twerk it, bitch.
ครับผม
ครับผม
วันนี้เรามาเชียงรายดอยแม่สลอง
ใช่
อยู่ที่วัด
สันติคีรี
วนาราม
ใช่ปะ
เอ้ยวัดสันติคีรียาน สังวนาราม
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สันติคีรียานสังวราราม
เออนะครับเราจะไปดูรีวิวข้างในเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวข้างในเพราะว่าเป็นพระธาตุที่คู่บ้านคู่เมืองของ
ใช่ ดอยแม่สลอง
ดอยแม่ดอยแม่สลอง
ใช่ครับ
โอ้ทางขึ้นมาโหด
โอ้ยโคตรน่ากลัว
เออเดี๋ยวผมดูได้ต้นคลิป
มีอินเสิร์ตแล้วเรียบร้อยโอเค
เออมีมี insert นี่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศก่อนด้านนอกแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนี่จุดชมวิวเขานะ ดูบรรยากาศด้านหลังสิบสามองศานะที่เนี่ย
พระอาทิตย์กำลังขึ้น
สิบสามองศาโคตรหนาว ไปไปดูอินเสิร์ตภาพบรรยากาศ
ไป
เรากำลังจะเข้าไปแล้วนะครับ มาถึงดอยแม่สลองเราต้องมากราบไหว้นะครับ พระธาตุของดอยแม่สลองคู่บ้านคู่เมือง ของดอยแม่สลองนี่ครับ สวยมาก อากาศเย็นมาก ถอดรองเท้าก่อนโอ้ยน้ำ น้ำค้างนี่แบบ แรงมากนะครับตอนกลางคืน โอ้โหเหลือสิบแปดองศา เย็นมากนะ ครับผมข้างในก็เป็นองค์สมเด็จย่า ที่นี่คือพระธาตุที่คู่บ้านคู่เมืองของดอยแม่สลองอย่างที่เราบอกไปข้างต้น
ใช่
นะครับและด้านหลังก็บรรยากาศดีมากแต่
แต่เขาไม่ได้เปิดให้เยี่ยมชมนะ
นะครับ แต่เขาไม่ได้เปิดให้เยี่ยมชมเขาเปิดตรงนี้นะครับในพระธาตุให้เยี่ยมชมเข้ามากราบไหว้สมเด็จย่าองค์นี้ นะครับ จำลอง ใครมาถึงก็ต้องขึ้นมานะครับเพื่อกราบไหว้สักการะองค์สมเด็จย่า เนาะ
ใช่
สมเด็จย่าคือ น่าจะเป็น เชียงใหม่อะแม่ฟ้าหลวงอะเออเชียงรายอะ
เชียงรายแม่ฟ้าหลวง
อ่าใช่ปะล่ะแม่ฟ้าหลวง
ใช่
เดี๋ยวเราเสร็จจากนี้เราก็เดินทาง
ไปไล่
อาจจะไปไล่
ไล่ชา
ไล่ชาและอาจจะไปชิมชาให้ดู
เออ อ่า
อ่าโอเคครับ อันนี้ที่ที่สอง
ที่อ่าฮะ
ตรงโรงเรียนอะไรไม่รู้น่าจะเป็นโรงเรียนดอยแม่สลอง
อืม
ก็จะมีร้านชาเต็มเลยเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันแต่วันนี้เรามาวันธรรมดา
ใช่ แต่ วันธรรมดาเพราะว่าเรามาวันที่ยี่สิบเก้าไง
ยี่สิบเก้า
ยังไม่ถึงช่วงเทศกาลเขา ร้านก็อาจจะยังเปิดไม่ครบเท่าไหร่
เออใช่ใช่ แต่โรงเรียนเข้าแล้ว
ใช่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 
เด็กนักเรียนเต็มเลย
<laughs> มาเราไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างมีชาตัวไหน
เขาเขาให้เราชิมเลยนะชาแล้วมันหอมมากเว้ยกลิ่นชาของดอยแม่สลองเขาจะมีชาพิเศษของเขา
ใช่ ใช่
เออ
มีชามีกาแฟมีอะไร
เออกาแฟที่ลุงเขาแนะนำอ่ะ
เขาบอกว่าแข่งที่ไหนก็ได้ที่หนึ่งฮ่องกงก็ไปประกวดมาได้ที่หนึ่ง
ไปแข่ง เออไปแข่งที่ฮ่องกงก็ประกวดได้ที่หนึ่งนะครับของดอยแม่สลองของประเทศไทยนะครับก็คือตัวแทนประเทศไทย
เขาบอกสุดยอดกาแฟของเขา
อันนี้เดี๋ยวเราไปดูชากัน
ป่ะ
ว่าหอมขนาดไหนไปเดี๋ยวเราไปดูว่าร้านไหนเปิดมาก
ใช่ใช่ใช่ แต่แต่ต้องบอกก่อนนะเราอาจจะไม่ใช่สายชาโดยตรงนะ
เออ
เราอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เรา
<laughs>
เราอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่มันอาจจะถูกปากคนอื่นก็ได้นะ
เออมัน
อันนี้ลิ้นเรานะลิ้นเรานะ
เรา
นะ
เฮ้ยแต่ชากูพอได้อยู่
เอาได้ใช่ป่ะมึงได้ใช่ป่ะงั้นเดี๋ยวมึงจัดไปเลย
เออเออถ้า แต่ไม่แต่ไม่ได้รู้เรื่องนะ แต่ถ้าอร่อยก็คือบอกอร่อยอ่ะ ระวังรถระวังรถวันนี้โรงเรียนเขาเปิดอยู่ ไปไปเดี๋ยวไปร้านชากันเลย ไปเจอที่ร้านชาเลยปะ
อ่ะพี่ชิมดู ชิมชาสักแก้วนะคะ เอาบวย เดี๋ยวให้ชิมชานะคะ อ่าบวยพวกนี้ก็ชิมดูได้ค่ะจริงนะนี่เปรียวหมักไปมาชิมนะตรงนี้ได้มั้ยค่ะ อันนี้เรียกว่าชายนนางคังค่ะ เดี๋ยวให้ชิมน้ำชานะคะ อันนี้พิทาชิโอค่ะพี่
เอ้ยลุง
อันนี้อัลมอนด์ค่ะ
นั่งก่อนก็ได้นะอยากชิมได้ก็
อ๋อครับผม
ให้ชิม
อร่อยนะ
ไม่เป็นไรครับ
ใช้สิคนละครึ่งได้ค่ะ บ๊วยเนี่ยก็อร่อย บ๊วยไม่แพงจ้ะ รวมกันได้ทุกอย่าง อัลมอนด์ไหม อันนี้แก่แล้วไงพี่ อ่า ค่ะเอาลูก
ชิมเลยทุกคนนะคะชิมน้ำชาค่ะชายกน้ำค้าง
ชาก็นั่งชิงได้เลยค่ะ
เนี่ยค่ะลองชิมดูค่ะ
อ่าแล้วอันนี้แก่หรือยัง
ชิมดูเลยนะคะ
ชาหอมวะ
ลองชิมดูค่ะชายกน้ำค้างค่ะ
พิสตาชิโอก็มีสองแบบนะคะสองเกรด
ชิมฟรีทุกอย่างค่ะลองชิมดูค่ะ
นะ
จ้า
ชาหอม
รวมเลยใช่ไหม
หอมหอม
เอาป่ะลองชิมมา
มีคนกี่คนทั้งหมด
พอพอแล้วเดี๋ยวแบ่งกันแบ่งกัน
พอแล้วครับพอแล้ว
ไม่มีเยอะไง
อืม
อันนี้มาแหละ
ชายกนางค้างค่ะ
ไม่ขม อร่อย
หนูจะซื้อไปให้ผู้ใหญ่อ่ะ
ผู้ใหญ่นี่เอาบูหลงบอเดี๋ยวให้ชิมบูหลง
เขามีเป็นคนจีนที่มีอายุ
อ๋อต้องชิมบูหลงค่ะตัวนี้ไม่ไม่ออกค่ะเดี๋ยวให้ชิมบูหลง
เมคคาเดเมียก็มีนะคะ
อูหลงยกนางค้างแล้วว่าชิมบูหลงให้ชิม
หอมมากมันเหมือนโออิชิฝาเขียวอะ
โออิชิฝาเขียวเลยแต่ไม่
ยกนางค้าง
หอม
ไม่ไม่เข้มหรือว่าไม่หวานเท่า แต่คือหอมมาก
กลิ่นหอม เจ้าของร้านใจดีมากชิมฟรีทุกอย่างเลย
ให้ชิมอยู่ให้ชิมแต่หนูไม่ชิมดูเลยค่ะชิมดูเลยค่ะถูกใจก็ซื้อค่ะ
นี่ถั่วเปาวุ้นจิ้นค่ะ
ไม่ถูกใจก็ไม่รู้ไม่ ไม่ว่า
ถั่วเปาวุ้นจิ้น
อันนี้อูหลงสำหรับผู้ใหญ่
กินดูอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย คือเป็นชาแท้ๆไม่แบบใส่น้ำตรงใส่น้ำตาลเลยแบบเนี้ย
ถั่วไร้เสือจะละลาย
ส่วนเจ้าบุญจิ้น
อันนี้เป็นดำ
ชอบกินไข่เต่า
ถั่วอะไร
ได้
ส่วนเจ้าบุญจิ้น
ใครกินเป็นเพราะว่าหนูไม่กิน หนูเป็นคนไม่กินบ๊วยอ่ะ
อืม ถั่วนี่อร่อยว่ะ
มาใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวให้ชิมชาด้านเดินนะคะ
ของเยอะมากร้านนี้ ชื่อร้านอะไรนะ อืม
หมด
เขารวมกันได้ทุกอย่างร้อยห้าสิบเท่ากันหมด
หมดแล้ว
เนี่ยค่ะชาอูหลง
ร้านนี้
ชา
เนี่ย
อายิง ร้านชาอายิง
อืมใช่ ร้านชายิงโทนี่
ไม่ชอบกิน
อร่อยอร่อย
ของมีเยอะนะเสากี้พวกนี้ก็มีมีอะไรอ่ะฟุ
อ่ะถ่ายฮะ อืม
บอกได้คำเดียวเลย อร่อย
เอออร่อยของเยอะมากร้านนี้
อูหลงค่ะ เอ่อ
หอมปะ
หอมหอม
เขาบอกแล้วว่าชาร้านเขาหอม
หอมอยู่
ร้านชาอายิง โทรศูนย์แปดเจ็ด หกห้าหก ศูนย์หกสองสี่
ให้สี่ร้อยพวงเป็นครึ่งกิโล ค่ะ
ขึ้นโล โทรตามนี้
เนี่ยข้างในจะเป็นแบบนี้
เป็นถั่วเปาวุ้นจิ้นไหม ถั่วเปาวุ้นจิ้น
เนี่ยหนู ข้างในจะเป็นแบบนี้
สีดำ
เป็นใบชาอ่อน
ถั่วเปาวุ้นจิ้นพี่เขาบอก
ตรงเดียวกันค่ะ ใช่ค่ะเป็นใบชาอ่อน
ชิมไปแล้วแหละอร่อยอ่ะ
ตัวนี้นี่ไทยก็ชอบ
ได้ค่ะอร่อย
เอามันจะเป็นสีดำมะ
เออเป็นสีดำ
ไทย ก็ราคาก็ไม่แพง
ถ้าเป็นถั่วบ้านเรามันจะเป็นสีน้ำตาล
อ่อน
อืม ร้านชาอายิง
ลองดมเด็ก
อันนี้คั่วซ้ายคั่วมือมัน
อยู่ทางเลี้ยวเข้าโรงเรียนเลยโรงเรียนอะไรไม่รู้ โรงเรียนดอยแม่สลอง
มันก็เหมือนถั่วในบ้านเราแหละแต่ว่าแค่เขา
อืมแต่เขาเป็นถั่วดำก็เลยเป็นถั่วเปาวุ้นจิ้น
ครึ่งโลค่ะหนูครึ่งโล
นำบัตรตามที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนี่ ร้านชายิง อยู่ซ้ายมือเลย เจ้าของร้านใจดี
ผมเล็กนี่สองร้อยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
กินทุกวันนี่มัน
เพราะวันนี้มันต้มทีหลังทีมันก็ต้องเปลี่ยน
ที่นี่นะคือเป็นบนดอยลอยแม่สลองนะ เป็นคนจริงแต่พูดไม่ค่อยชัดอ่าดอยแม่สลองนี่โดยเฉพาะอ่าผลิตชานะ ร้านเจ๊ก็มีชาอ่าชาก็ขึ้นชื่อก็ว่าชาอูหลง ชาอูหลงเบอร์สิบสองเบอร์สิบเจ็ดชานางงานชาต้มติ๋งนะคะแล้วก็ยังมีชาด้วยชาชาแดงด้วยนะคะแล้วก็พวกเกากี้ยาเอ่อเกากี้แล้วก็เอ่อเกี๊ยวควยนะ แล้วก็อร่อยที่สุดก็คือยังมี
ของเยอะ
พวกเมคคาราเมียพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ร้านอาเจนี่มีสินค้ามากมายเยอะแยะค่ะนะคะขอให้เป็นคนที่นักท่องเที่ยวมาถึงแม่สลองก็มาเยี่ยมบ้างมาชิมดูชาชิมดูพวกของผลไม้พวกเนี้ยค่ะถูกใจก็ช่วยซื้อหน่อย <laughs> ไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคค่ะ <laughs> เนี่ยรถหลวงก็มีนะคะพวกรถหลวงก็มี
ฝากแล้วถ่าย อ่า
รถหลวงก็อร่อยค่ะนะ ร้านเราเนี่ยมีสินค้าเยอะค่ะ พวกเก๋ากี้จางก็มีค่ะเนี่ยรถหลวงนะค่ะแล้วก็โคโคไทยโคมไฟด้วยค่ะโคมไฟสวยๆก็มีเยอะเลยค่ะ
ขออนุญาตถ่ายแป๊บนึงนะครับ
จ้า โคมไฟก็มีเยอะค่ะ ข้างในของก็เยอะนะคะพวกลมเท้าว่าสินค้ามีเยอะค่ะ ถ่ายถ่ายไปแล้วก็เออเนี่ยนะให้เชียร์ให้หน่อยแล้วกัน <laughs> ของเยอะค่ะเก๋ากี้ดังพวกเก๋ากี้ดังก็ดู
ได้ครับ
ทุด เกากี้ดังก็มีนะน้องๆเกาเกากี้ดัง ชื่อร้านชาไอ
ผม
ฝากร้านชาไว้ด้วยนะครับ
ครับผมอร่อยอร่อย
ร้านชาอายิงนะเจ้าของร้านใจดีด้วย
เออมีชาให้ชิมใจดีมากเลย
แล้วเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปไม่รู้ไปที่ไหน
ใช่
แล้วเดี๋ยวไปเจอที่นั่นเลย
ใช่ติดตามดูต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนต่อ
ใช่